ผมจะถามหลายที สีดำที่อาจารย์ใช้มันมีความหมายอะไร นอกจากความคำว่าเต๋าหมวกดำ
อ๋อเต๋าหมวกดำนี่ไม่ได้ เต๋าหมวกดำนี่ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องใส่ชุดดำ
อือฮึ
ครับ เต๋าหมวกดำนี่จริงๆแล้วเนี่ยจากรากฐานเดิมนะฮะจะเป็นนักบวช
อือฮึ
เป็นพระภิกษุนิกายหนึ่งนะเรียกว่านิกาย
อือฮึ
เต๋าหมวกดำเป็นเต๋าเนี่ยแหละ
อือฮึ
นะฮะใส่สีกลัก
อือฮึ
แล้วก็ใส่หมวกสีดำ
อือฮึ
เท่านั้นมีสัญลักษณ์อยู่ที่หมวกเท่านั้นเพราะว่า นักบวชที่ใส่สีกลักเนี่ยนุ่งห่มกลักสีน้ำตาลเข้มๆนะฮะ
เข้มๆนะฮะน้ำตาลออกแดงๆอืม
จะแบ่งกันที่หมวก มีหมวกดำหมวกเหลืองหมวกแดงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ซึ่งจะแตกต่างกันไปตาม สิ่งที่ร่ำเรียน
อือฮึ
ครับแล้วก็แนวปฏิบัติครับใช่ครับ
วิชาใช่ไหมอือฮึ อือฮึ
ทีนี้สีดำเนี่ยหมวกดำเนี่ยจะเป็นผู้ที่เขาเรียกว่าเป็นเจ้าแห่งวิชาอาถรรพ์
อืม
เวทมนต์คาถาแล้วก็ภูมิปัญญาทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของการสู้รบต่อสู้
อือฮึอือฮึผมเห็นในหนังสือของอาจารย์เขียนว่าสีดำนี่แทนน้ำได้ด้วย
สีดำเนี่ยเป็นสีปกติเป็นสีตัวแทนของน้ำ
อ่าฮะ น้ำก็คือเงิน
ซึ่ง ก็คือเงินแต่ว่าในกรณีที่เราใส่เนี่ยนอกจากเราจะต้องการให้บอกว่าน้ำคือเงินเนี่ยนะมัน
อืม
ลึกกว่านั้น มันคือความลึกลับ
อือฮึ
หรือความที่มีพลังพิเศษ
อือฮึ